สนับสนุนโดยบริษัทแม็กเวิลด์ทัวร์จำกัด พี พี พลัสแมนชั่น
ค่ะกลับเข้ามาในช่วงที่สองของรายการคลายทุกข์ประชาชนนะคะช่วงนี้ใครที่มีปัญหาเรื่องกฎหมายนะคะสามารถโทรเข้ามาพูดคุยสอบถามปรึกษากับอาจารย์ได้นะคะหรือว่าจะเป็นในเชิง เรียกว่าที่พี่แคทถนัดนะคะอ่าเรื่องอสังหาเอ่ยหรือว่าเรื่องทั่วไปนี่นักวิเคราะห์
อ่า ครับ อ่า
นะคะอีกหนึ่งท่านเลยนะคะ
ครับ
ก็ยินดีครับยินดีครับ
ค่ะ นะคะ
มันมันมีเรื่องที่ระหว่างรอโทรศัพท์น่าจะพูดถึงเรื่อง
ค่ะ
การเมืองนิดหนึ่ง
ค่ะอาจารย์
ครับ
เกี่ยวกับการเลือกตั้งผู้ว่ากทม
อืมครับ
ขณะนี้ทำไปทำมาจะมีคู่แข่งกันอยู่สองพรรค
ครับ
ค่ะ
พรรคประชาธิปัตย์ส่ง หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์
ค่ะ
บริพัตรซึ่งเป็นอดีตผู้ว่าเป็นมาแล้ว
ค่ะ
และประชาธิปัตย์ได้ครองแชมป์เรื่องกทมมาแปดปีแล้ว
ครับ
ค่ะ
กับพรรคที่จะชิงหรือคู่ท้าชิงก็คือพรรคเพื่อไทย
พรรคเพื่อไทยครับ
ค่ะ
โดยพลตำรวจเอกพงศพัฒน์วงษ์เจริญ
ค่ะ
อืม
ที่มีข่าวที่อยากจะเรียนตรงนี้ก็คือว่าการหาเสียง
ครับ
วิธีการหาเสียงหรือเปล่าคะ
อ่าเมื่อวานปรากฏว่าท่านพงศพัฒน์ไปที่สาธารณสุข
ค่ะ
สาธารณสุขดินแดง
ของของดินแดง
ครับ
ค่ะ
สาธารณสุขเขตสี่
ค่ะ
ครับ
ดินแดง
เห็นว่า
ปรากฏเจ้าหน้าที่ปิดประตูไม่ให้เข้า
ไม่เข้าใช่ไหมคะค่ะ
<laughs>
อ่าแล้วจะข่าวเขาถามพวกนี้บอกเอาถ้าเป็นหม่อมสุขุมพันธ์อ่ะอาจจะให้เข้า
เกิดอะไรขึ้น
อาจจะให้เข้าเป็นนายเก่าใช่ใช่ครับ
เป็นเป็นนายเก่า ผมว่าอย่างนี้มันมันไม่ถูกอ่ะ
อ่า
ดูเรารู้สึกว่า
เออ
มันยังไงยังไงอยู่นะคะ
คุณจะชอบใครรักใครหรือไม่ชอบใครรักใคร
โอ
อืม
เจ้านายจะมีบุญคุณก็ไป
้ ค่ะ
ต้องเปิดประตูรับหมดไม่ว่าจะเป็นเบอร์
ค่ะ
อืม
ไหนก็แล้วแต่
ค่ะต้องทุก
เขายังปฏิ
อืม
เบอร์
เข้าไปถึงสวัสดีครับฝากด้วยนะครับเบอร์เก้าสวัสดีครับฝากด้วยนะเบอร์สี่เบอร์ก็แล้วแต่เท่านั้นเอง
อืม
ค่ะ
มันไม่ได้เสียหายอะไร
อืม
ค่ะ
เป็น
ผมว่า
เป็นอย่างนี้หรือเปล่าฮะเห็นเขาบอกว่าตอนนี้การเมืองต้องเลือกข้างชัดเจนหรือเปล่าฮะ
ทำไม่ถูกใน
มันมันก็เราเลือกข้างได้แต่ก็ไม่ควรแสดงในการที่จะไปใครจะมาแล้วก็เปิดรับ
<laughs> อืม ครับ
เพราะที่ราชการเนี่ยทุกคนไปได้
คือ
อืม
ห้ามคนเข้าจริงๆไม่ได้นะคะ
ที่ราชการนี่ถือว่าตามกฎหมายถือว่าเป็น
ในเวลาราชการด้วย
ที่
สาธารณะ
สาธารณสถานนะ
ค่ะค่ะ
อืม
ไม่ใช่ที่ระโหฐาน
ค่ะ
คำว่าระโหฐานหมายความว่าคนอื่นจะเข้าไปต้องรับอนุญาตเช่นบ้านเราเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเราไม่รับไม่อนุญาตให้เข้าบอกคุณออกไปออกไปเนี่ยถ้าไม่ออกมีความผิดฐานบุกรุกคดีอาญานะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นที่ราชการเป็นโรงพยาบาลเป็นสถานพยาบาลต่างๆนี่
ครับ
ต้องให้เข้านะ
ต้องเข้าหรือร้านค้าร้านขายของนี่เขาจะเข้าไปดูนี่เข้าไปได้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่จะเข้าเลยเข้าไปในห้องเขาอันนี้เป็นที่ระโหฐานและตามกฎหมาย
อืม
อย่างนี้ไม่ได้
ถ้าคุณเข้าไปไม่รับอนุญาตคุณ
ครับ
ค่ะ
อาจจะมีความผิด
ครับ แต่เห็นเห็นเขาบอกว่าตรงนี้เป็นเอ่อเป็นส่วนที่ให้บริการประชาชนไม่อนุญาตให้เข้าถ้าเกิดมาทำเกี่ยวกับธุรกรรมหรือเกี่ยวกับหาเสียงเขามีสิทธิ์ไม่ให้เข้าได้
ค่ะ
ผมผมว่ามันโดยโดยความเห็นผมอะนะ ผมว่าเข้าได้
เข้าได้นะครับ
คือถ้าเข้าไม่ได้ต้องไม่ได้ทุกทุก
ที่ที่บริเอาง่ายๆเปรียบเทียบอย่างนี้
ทุกเบอร์
เปรียบเทียบเปรียบเทียบอย่างนี้โรงพยาบาลที่รักษาคน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แคทเข้าไปได้ไหม
ก็เข้าได้ฮะอาจารย์
ไม่เป็นผู้ป่วยก็เข้าไปได้ไหม
ได้ค่ะ
เออ
อ่า
แต่ถ้าไปในห้องของ หมออย่างนี้
ไม่ได้
ถ้าเขาไม่อนุญาตไม่ได้
อ๋อไม่ได้ ค่ะ
อืม
ถ้าเราขืนเข้าไปเขาให้ออกไม่ออกก็มีความผิดฐานบุกรุก
อืมครับครับครับ
ค่ะ
เพราะงั้นไอ้ตรงนี้มันเป็นเรื่องที่ยุ่มยิบ นะฮะ
<laughs>
นะคะ
จะไปแสดงความจงรักภักดีกับนายเก่าก็
เพราะ
อ่า
ก็ว่ากันไปแต่ที่หลังจากนั้นเสร็จทาง
ค่ะ
กรุงเทพมหานครน่าจะเป็นปลัดกรุงเทพผู้หญิงเนี่ย
ค่ะ
ครับปลัดผู้หญิงครับ
ทำหนังสือเลยทุกคนให้ทุกคนเข้าหมด
ท่านว่าง
อืม
อืมค่ะ
นะฮะมันก็
อ๋อเป็นปลัดทำเหรอครับไม่ผู้ว่าใช่ไหมฮะเป็นปลัด
ก็ผู้ว่าตอนนี้หมดแล้ว
ผู้ว่าไม่มีอะ
ปลัดปลัด
ตอนนี้ว่างอยู่
<laughs> ผู้ว่าไม่มี
เป็น ผู้ทำหน้าที่แทนอาจจะปลัด
อ่าอ่า
ค่ะ
นะฮะ
เป็นปลัดแทนนะครับ
ครับก็ก็
ก็ต้องฝากไว้ในเรื่องสิทธิและหน้าที่จริงๆแล้วเวลาที่ สถานที่ต่างๆนี่ที่อาจารย์ย้ำเสมอนะคะว่าเออทำไมเข้าได้ไม่ได้
เดี๋ยวขออนุญาตขอบคุณหน่อยขอบคุณหน่อย
ค่ะ ขอหนังสือนะคะ
ขอบคุณคุณสมัยนะฮะ
ค่ะ
จันบัวลาจาก
จังหวัด
บมจนี่กระจกไทยอาซาฮี
อ๋อค่ะ
อืม
อำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการวันนี้
ค่ะ
จะให้คุณพรเขาไปส่งแล้ว
ค่ะ
แล้วก็รวมทั้งทิพรัตน์
ค่ะ
ผิวขาว
ค่ะ
อำเภอสะพานหินจังหวัดพิจิตรนะครับ
สองท่านนะคะ
วันนี้เขาจะส่งไปแต่มีปัญหาที่เมื่อวานได้กราบเรียนแล้วอยากจะให้โทรต่อมาคือ
ค่ะ ของ ค่ะ
นาวาอากาศตรีพงเพชร
ค่ะ
เพียรเสมออำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองก็เคยลูกสาวเคยโทรมาคุยกับผมนะ
ครับ
ค่ะ
ผมก็ส่งไปให้ให้ไปแล้วแต่ปรากฏว่า
ตีกลับ
ไปรษณีย์ก็ตีกลับบอกว่าย้ายที่อยู่ใหม่ ถ้าท่านได้ยินตรงนี้กรุณาโทรมาหาผมหน่อยนะครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
ผมจะขอทราบที่อยู่ที่ชัดเจนจะได้ส่งหนังสือไป
นะ
อืม
นะครับ
คะอ่ะขออนุญาตมีสายเข้ามาค่ะอาจารย์คุณวิชัยนะคะจากอุบลค่ะ
ครับมีสายเข้านะครับ คุณวิชัยจากอุบลครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะคุณวิชัย
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะประเด็นไหนคะ
เชิญครับ
ไม่มีปัญหาเรื่องเขากู้เงินไปแล้วเขาไม่ใช้ครับก็อยากจะฟ้องร้อง
ค่ะ
เขากู้เงินไปเท่าไหร่ฮะ
ห้าหมื่นครับห้าหมื่น
นานหรือยังครับ
ห้าหมื่น
ห้าหกปีแล้วครับ
โอ
โอ้
้
ได้ทวงถามเขาไหม
ทวงอยู่ครับเขาก็ว่าเขายังไม่มีแล้วเขาก็บ่ายเบี่ยงว่าเดี๋ยวจะกู้ให้กู้ให้แต่ก็ไม่ได้สักทีครับ
อืม
อย่างนั้นเราก็มีสิทธิ์แล้วก็ต้องไปฟ้องศาลนะครับ
ฟ้องคือไม่มีปัญหาว่าเขาไม่มีอะไรครับมีแต่ว่าเขาเป็นข้าราชการเป็นครูนะครับทรัพย์สินอะไรก็มีมอเตอร์ไซค์คันเดียว
อืม
คือคืออย่างนี้ถ้า
ค่ะ
เรียนท่านนิดหนึ่งว่าพูดถึงข้าราชการนี่จะไปยึดเงินเดือนเขาไม่ได้
ครับครับ
เพราะงั้นเราฟ้องเศรษฐศาลสั่งบังคับให้ให้ใช้หนี้เราก็ไปยึดอย่างมอเตอร์ไซค์นี่ได้ตู้เย็นอย่างนี้ได้ ในความเห็นผมถ้าจะขอแนะนำว่ายังไงเราก็ไปหาทนายโนติสไปก่อนไปบอกกล่าวไม่ชำระก็ฟ้อง นะครับ
ฟ้องไว้ก่อนนะครับ
ต้องฟ้องไว้ก่อนให้ศาลตัดสินมันจะอายุความมันถึงสิบปี
ครับครับ
ถ้าคุณไม่ฟ้องเลยถ้าเกินกว่าสิบปีคุณก็
ถือว่า หมด
อายุความหมด
ค่ะ
อืม
นะครับกู้เงินเนี่ยถ้าสิบปีไม่ไปฟ้องเขาก็ถือว่าอายุความหมด
ค่ะ
อืม
พูดง่ายๆว่าคุณไม่อยากได้
เรื่องเรื่องเงินเดือนนี้เราไม่มีสิทธิ์เลยใช่ไหมครับถ้าฟ้องเลย
เงินเดือนไม่มีฮะไม่มีฮะ
เงินเดือนข้าราชการนี่เขาไม่ให้ยึด
เว้นยกเว้นแต่ลูกจ้างบริษัท ลูกจ้างบริษัทสามารถยึดเงินเดือนได้แต่แต่กฎหมายเขาบอกว่าต้องให้คนนั้นเหลือเงินอย่างน้อย หมื่นบาทต่อเดือนทั้งนี้เพื่อให้มีค่าใช้จ่ายในการครองชีพ
ค่ะ
ถ้าเขาได้หมื่นห้ายึดได้ไอ้ส่วนห้าพันไอ้หมื่นหนึ่งเนี่ยยึดไม่ได้
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็
และและก็เรื่องเขาให้บัตร เอ ที เอ็ม เราแต่ไปกดแล้วมันไม่มีเงินเลยครับไม่ได้สักครั้งนี่ครับ
ก็กดไม่ได้ก็ไม่มีต้องฟ้องเอาละคุณวิชัย
แต่ว่าเงินเขาไม่ได้อยู่ในบัญชี
นะครับ
นะคะ
แต่
ครับครับครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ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 
ก็คือจริงๆแล้วถ้า
คือส่วนมากครูตัวนี้เป็นหนี้เยอะ
ครูนี่เยอะนะครับ
ค่ะ
อ่าแล้วเขาจะให้กู้มาเช่นสมมติว่าบางทีสหกรณ์เขาให้กู้นี่สองล้านสามล้านไปสร้างบ้านนะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็หักเงินเดือน แล้วข้อสำคัญก็ทำวิธีการว่าให้ครูนี่ทำประกันชีวิต
อืม อ
อ๋อื
กับบริษัท
ม
ค่ะ
แล้วก็ให้เสียเบี้ยประกันไป
ค่ะ
อ๋อก็หัก
ถ้าตายเสร็จ เขาก็เบี้ยบริษัทอีกต้องจ่ายเงินแทน
รอ ค่ะ
อืม
ในจำนวนที่กู้สมมติว่าสองล้านอย่างนี้
ค่ะ
ครับ
ตรงนี้ที่มีประโยชน์กันก็คือคนครูไม่ใช่คนพันสองพันนะ มันมีคนเป็นหลายหลายหมื่นเข้ามานี่
เยอะ ค่ะ
ทีนี้ไอ้เบี้ยประกันนี่ไม่ใช่น้อยเลย
ค่ะ
ก็ว่ากันว่าบางคนก็มีผลประโยชน์
ครับ
จากที่เบี้ยประกันจากบริษัทประกันชีวิตให้
อาจจะ
อืม
เพราะงั้นครูก็จะสร้างหนี้บางคนไม่มีหนี้เฮ้ดอกเบี้ยมันถูก
มีการ ค่ะ
ก็เลย
เอาไว้ก่อน
ไปกู้กู้มาไปซื้อที่ดิน
ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็มี
ค่ะ
ครับ
นะครับพอไปอยู่ในวงการครูอยู่ชั่วระยะหนึ่งก็ทำให้เรารู้พอสมควร
อืม อืม
อืม
ถ้าพูดถึงครูแล้วเนี่ยถ้ายังไม่ถ้ามีโทรศัพท์ก็บอกมานะถ้าไม่มีก็อย่างนี้
ค่ะ ค่ะอาจารย์
คุณแคทขณะนี้ยอมรับว่าการศึกษาของไทยนี่ตกต่ำล้มเหลว
ค่ะเด็กไทย
ครับ
แพ้เวียดนาม
ค่ะ
อืม
เวียดนามแต่ก่อนจนกว่าเราเป็นคอมมิวนิสต์เนี่ยเดี๋ยวนี้แพ้เขาแล้ว
ครับ
ต่อไปมันจะแพ้ลาวเขมรอีกโดยเฉพาะอาเซียนโดยเฉลี่ยภาษาภาษาอังกฤษไทยมาอันดับสิบในจำนวนสิบประเทศ
ครับ
โอ้อ่อน
ครับทีนี้ก็มีข่าวว่าอย่างนี้คุณภาวิทย์ทองโรจน์เนี่ยก็เคยเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยต่างๆท่านเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษา ก็เสนอที่จะปฏิรูปหลักสูตร
ค่ะ
หลักสูตรการศึกษานี่เดี๋ยวนี้ผมอยากจะกราบเรียนว่าเท่าที่ไปสัมผัส มันควรจะแก้กฎหมายพรบการศึกษาแห่งชาติและปรับปรุงโครงสร้างของกระทรวง
ค่ะ
กระทรวงศึกษานี่เป็นกระทรวงเดียวที่ปลัดกระทรวงไม่มีอำนาจเป็นผู้บังคับบัญชา
อืม
จะสั่งใครแต่งตั้งโยกย้ายใครไม่ได้
ไม่สามารถ
ยกเว้นอยู่ในสังกัดตัวเอง
ค่ะ
เช่นสปทนี่คุณจะไปโยกย้ายปลัดกระทรวงไม่มี
อืม
ตอนนั้นผมเป็นที่ปรึกษาอยู่รัฐมนตรีเขาก็สั่งปลัดกระทรวงตอนน้ำท่วมเนี่ย
อืม
ให้ท่านปลัดไปจัดการมารายงานมานะอาทิตย์หน้าให้ชี้แจงมาว่าโรงเรียนไหนเสียหายอะไรยังไง
ค่ะ
ปรากฏว่า ปลัดกระทรวงเขาก็ส่งมาเฉพาะของปลัดกระทรวง
ของเขาเอง
เออ
ที่ดูแล
รัฐมนตรีก็ถามว่าเอาแล้วกระทรวงอื่นหน่วยงานอื่นแท่งอื่นเหรอผมผมสั่งเขาไม่ได้ครับไม่ใช่ผู้บัญชาของเขา
ค่ะ
นี่คือปัญหาอันหนึ่ง
อืม
ค่ะ
นะครับสองข้อสำคัญคือหลักสูตรเนี่ยแต่ก่อนเขามีกรมวิชาการ
ครับ
อยู่ดีๆนะฮะ
ค่ะ
ก็ไปยุบ อยู่เป็นกองเล็กๆอยู่ในสปท แต่ก่อนโรงเรียนมัธยมประถมอยู่แยกกัน
ค่ะ
ประถมก็สอนประถม
ตอนนี้ ค่ะ
มัธยมก็สอนมัธยม
มัธยมก็มัธยมค่ะ
อันนี้เอามารวมกัน
อ๋อ
มาอยู่ในสังกัดเดียวกันก็ทำให้การที่จะบริหารนี่มันยุ่งยาก
ค่ะ ค่ะอาจารย์
แล้วข้อสำคัญเรื่องเขตเขตการศึกษา
ค่ะ
ครับ
แต่ก่อนมีมีอำเภอคอยดูไหมศึกษาอำเภอ
ฮะ
ค่ะ
ศึกษาจังหวัด
ครับ
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วค่ะ
ให้เป็นเขตการศึกษาเขตหนึ่งเจ็ดแปดอำเภอ
อืม
ค่ะ
อืม
ผู้บริการเขตก็ไปดูแลไม่ทั่วถึง
ครับ
โอ้นี่คือปัญหาเลย
เพราะงั้นก็ทำให้ครูบางอย่างซึ่งสอน คล้ายๆว่า
บางที่
ไม่มีคนควบคุมก็ไม่ค่อยตั้งใจสอน
ค่ะ
เด็กมันจึง
อืม
อืม
ส่วนส่วนหนึ่งก็ที่อ่านไม่ออก
นี่ก็กระทบมาถึงเด็กๆเลยนะคะ
แน่นอน
อืม
โดยตรงเลยนะคะ
นะครับเพราะฉะนั้น เขาเสนอมาก็ดีหลายคนก็เห็นว่าควรที่จะปรับปรุงหลักสูตรใหม่
ค่ะ
อืม
มันสอนมากเกินแล้วเขาเขาวิจัยออกมาแล้วว่าซ้ำซ้อนถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ทั้งนี้บางทีไอ้คนแต่งหนังสือมาก็มีประโยชน์
อืม
ค่ะ
ก็บริษัทร้านค้าก็ที่จะพิมพ์หนังสือมาก็รู้กัน
ได้
อืม
ค่ะ
ก็ไปเสนอมติให้ออกมาให้ใช้หนังสือเล่มนี้
ครับ
แสดงว่าเด็กจะเริ่มแบบว่าแบกหนังสือเยอะๆไปอีกละพอเรียน
ครับอืม
เอ้า
เยอะๆเขาก็จะแบบ มันเกินอ่ะอาจจะเกินตัวเด็กหรือเปล่า
คือตอนนี้ผมก็เรียนว่าท่านสมคิดเชื้อคงเนี่ยสสอุบลเนี่ย เขาก็เห็นพวกผมทำปรับปรุงโครงสร้างเขาเห็นด้วยนะ
ค่ะ
ครับ
ก็เสนอต่อสภาแล้ว
ครับ
ค่ะ
ว่าให้ปรับปรุงพรบการศึกษาให้มีเขตมีจังให้มีอำเภอ
ครับ
จังหวัดเหมือนก่อนเป็นผู้รวบรวมข้อมูล
ครับ
ค่ะ
เป็นผู้ประสานงานของกระทรวงศึกษา
ครับ
ค่ะ
ครับ
ผู้ว่าก็บ่น โอ้ยมันไม่ไหว เพราะว่าอะไร เวลามีเรื่องมีราวนี่ ผู้ว่าในอำเภอต้องรับผิดชอบ
รับหมด ต้องรับหมดค่ะ
ครับ
แต่ถึงเวลาที่จะไปควบคุมพวกนี้อำเภอไม่ได้
คุมไม่ได้
อืม
เพราะงั้นไอ้นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้น
ค่ะ
ครับ
มันต้องใช้เวลามากถ้าจะพูดกันก็ตอนนี้
เดี๋ยวยาวนะคะอ่ะเดี๋ยวเราเบรกก่อนละกันนะคะช่วงหน้ายังมีหนึ่งช่วงนะคะที่เปิดสายหน้าไมค์แล้วก็ต้อนรับคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ครับ